สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุมองสุบอนพี่น้องพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับ
เอาเงินใส่ยังวะ
พี่น้อง
ซ่องน้องเดือน
สบายดีพี่น้อง
<coughs> กำลังวุ่นวายพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เทิงข้าวปุ้นเทิงหวานพี่น้องป๊า
แม่ปะทะกัน
ด พอน้องไข่ดาวก็มาพอลูกโคกก็มาพี่น้อง
เอาละซอยไป เอาน้องแคน พ่อก็มาเอาเลยเด้อพ่อก็เด้อ
เต็มที่พี่น้อง
เสิร์ฟข้าวปุ้นให้น้องแคนก่อนปะลุงโอ้ย
จัดงานยิ่งใหญ่อลังการ
โอ้ยไหลลงพี่เลย
ร้านเนี่ยทางใดผมไปทางหน้าบ้านบ่
ไหลลงพี่เลย แม่นโอ้ยน้ำร้อนโพดปะลุง
ต้องค่อยๆจ้า
มาไป
คนเสิร์ฟก็ใจห่อน
เอามา ใส่
ตอนนี้กำลังชลมุนวุ่นวายสนั่นหวั่นไหว
พัก น้องมาลูก ลาบนี่ใส่พัก
อยากกินหวาน
เออ
ไปหน้าบ้านมาไม่เท่า
น้องก็ใส่เลยลูก
เพราะมันจะหายตั้งเอือเตื่อย
เปิดไปไหน
ป้าดไม่เท่า
ไม่ถ่ายไปนะ
คลิปเก่าเนี่ย
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำเด้อ
ทั้งกินข้าวปุ้นทั้งกินข้าวทั้งนี้กะ
แม่น หิวข้าวแห้งมาลูก
จะสิไหวสิ
ไว้ก็ต้องไว้
กินข้าวกินแต่สองคน
เงินซื้อให้เฮากินแห้งเฮามีหน้าที่กินเฮาก็ต้องกิน
กินให้มันเบิดบ่ โอ้ย
1,000% มา เอาเลย
ทางนั้นก็พากันงานข้าวปุ้นพี่น้องผู้ละถ้วยผู้ละถ้วย ป้าสาวเอื่อย
ไม่แบบนี้ มีกระปุ้นน้ำกันครับ
ทางนี้เรียบร้อย
แซ่บ
แซ่บแห้งชุดยอด ฝีมือบ่ทามีพี่น้อง บ่ให้พลาด แซ่บตลอด
มืดตลอด
ฮ้อนเด้ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน
อันนี้นั่งร้าน
ฮ้อนเอาเอา
วางอันนั้นเอาไปเอาที่
หนุ่มๆก็สิมีงานไปต่อ พอเฒ่าสิได้ปั่นอยู่บ่ตอนแรกนี่ บ่ได้เกี่ยวบ่ตอนแรก
ไม่ได้เกี่ยวหรอก
บ่ได้ปั้นดอกเปล่าอ่ะ
โอ้ บ่ได้ปั่นบ่ได้เกี่ยว แม่เฒ่าเทนเฮามีหน้าที่ห่อพี่น้อง จักเปิดสิห่อไปทางใดแน่แหละ
ลูก6ลูก3ลูก น้ำไปนั่นแหละ
พวกทีมงานเนี่ยมันได้กินบ่อย
โดย
เขาคนมีโอกาสได้กิน
โดย
แม่น
แบบโอกาสหน่อยสิได้กินเนาะ
โอกาส
แม่น
ลูกโคกว่าไม่เท่านี่
อืม
เบิ่งฮะ
จัดไป
จะแก้ให้เลย
ลูกโคกก็ต้องเมื่อให้ลูกกินน้ำพี่น้อง
ไปหักมา หักไปก่อน
เมื่อนี่บ่เห็นนั่นน้องผู้หญิงนะน้องยังก็ ชื่อเพิ่นนะ
แมน
น้องแนน
นี่เอฟซี
บ่เห็นน้องแนนเนาะมื้อนี้ ป้าเป็นสูตรเลย
อืม
หวานข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้นนะทงสามีนั้น เอ้ยปักสองทง10,000น้อยเดียวเลยน้ำข้าวปุ้นนะ
จำแล้ว
ประมาณจะ
เฮ้ยมันจำ 10,000
ใครมีแต่น้ำ
มีแต่น้ำได้
ทั้งน้ำทั้งตอนนั้นน้อยเดียวไอ้แรดอยู่
ถึงไหนได้ ตัวเดือนก่อน
วาดแม่ตางัดเต็มที่
เรียกเขาเนี่ย
กินแล้วจะไปทางไหนต่อ
นะ
เรียกเขาเนี่ยมาลุง กินเขาแล้วกับท่านผ่านบ้านหลังสีเขียวบ่มีงานเหตุการณ์ตาก็กลับบ้านต่อ
แม่
เอาเลยของเจ้า
แม่น ถ้ามีเวียกเหตุก็ต้องเหตุ
โดยอ่ะ แล้วสำหรับพอลูกพวกลูกเกียร์ไปใส่อะไร
ตั้งใหม่บนที่เนี่ยหรือว่าเป็น
เห็นแต่ลูกชาย พอลูกโคเห็นแต่ลูกชาย
เรื่องของเจ้า
ปาด จะเมื่อไหร่เนาะ
อยู่ในประเทศเนาะมาแรงอยู่ไปส่ง ไปวะอยู่วะ ฮะ อยู่ดูอยู่
โย
มาแรงอยู่ไปส่ง
แม่ตากินแล้วบ่หวาน
อืม
บ่มักบ่
ใส่ของมาก่อน
มึงยินว่า
เห็นบ่
มันบอกว่าดอกเดี๋ยวเจ๊กับเรามันสิ
ให้มาชื่อขามาเนี่ยเอา
มันจะบ่เห็นให้กินขนาด
มึงบ่เฮ็ดหวานเกาเหลา มึงมาผ่านหวานน่ะต้องไม่ให้กูผิด
อ้าว
มันยางเนาะแม่เฒ่า
แม่นก็เราเห็น มีป่าเห็นแล้วถามว่า เราให้ซิมเอาหวานบ่ บ่หวานมาได้แล้วก็มาเทน้ำตาลลง
เฮ็ดหวานมันต้องหวาน
มันบ่หวานบ่แม่เจ้า
มันต้องเฮาเฮ็ด
น้องน่ะเห็ดแซ่บแซ่บ
เริ่มขาดเลยบักข้าว
เทพอเทน้ำตาลลงกับสาวจ่อยเพิ่นก็ซิมโอ้แซ่บแล้วสบาย
ซองคือซอง บางทีบ่บางคนมันก็บ่มักหวานเนาะ
ต้องกะทิมันจัง
ต้องเฮามาคั่นกะทิเอง
แซ่บ
มันอันนี้มันหวานมันบ่อยากปานใด
นะ
บางทีจะกินอิ่มอยู่บ่ล่ะ
พอดี
ว่า
บ่มักหวาน
เห็ดหมอง่ายนะ
น้องเดือน
จ้า
ซีมก่อนยันเจ๊กับเราว่าโอ๊ยเมื่อหน้าจะบ่เห็นให้กิน
บ่มีเมื่อบ้านนะ
เออให้ไปเอาเมื่อเลย
อืม
แบ่งกัน
มึงแล้วก็แบ่งเมื่อ
มาสแกนมาอยู่มือ
ขึ้นไปที่เราคำแล้วก็ให้เป็นรีบมาให้
เขาก็มาขัวใส่ขี้กิใส่ขี้แล้วก็ขัวมาเพิ่น
แม่ดาวเฮ็ดหวานหน่อยๆว่าเจ้าของสิอิ่ม
อืม
<laughs> หลายทางห่อจนเบิด
อืม เอาไปนั่นท้องคนนี้ท้องมันกับเบิด
อ้ายเจ้าน่ะถอดรองเท้าไว้อยู่
ปกติแต่ตอนนั้นน่ะมันสิหวานอยู่
ย่าง มาหารองเท้าแท้เนี่ยเพิ่นแบบ
ได้ยินเสียงเขาแล้ว
อืม
นะ
มาขึ้นได้โอ้ถอดอยู่โหลดโค้งถอดไว้แล้วก็ย่างไป
ตอนเมื่อน่ะ
เออนี่
เออผู้หญิงมันเป็นผักเนาะ
เมื่อเราขอโอ้ย น้องว่าบ้านเนี่ยเนาะหาเงินโลเล
ทำไปเลยให้ว่าเอาไปกินอ่ะมันก็มันเลือก
มาชูน้ำเฮา
ตากไว้ใส่ตู้เย็นซื้อเสร็จมามื้ออื่น
อยู่ใน
อืม
เมื่อทางไปทางมันเลยเด้อ
แซ่บได้บ่ทามีเห็ดบ่ผิดหวังน้ำข้าวปุ้นนะสุดยอด น่าเฮ็ดแซ่บ
แม่น้องเดือน
จ้า
เจ้าอะไรเงี้ยตอนได้ว่าบ่มีเห็ดน้ำกับปุ่นบ่แซ่บ เพราะว่าแซ่บกูคือว่า
กันนั้นได้แต่ว่าพอทามีเห็ดบ่ผิดหวัง
อืม
สุดยอด
แม่ ไปเห็ดคือจังหวะไปเห็ดอันบริจาคตอนนั้นนะ อยู่อันน้องซิโน่คือจังหวะเกียงตับ
เตี๋ย
กินข้าวปุ้นแล้วกินน้ำหวานพี่น้อง
เอาทางนี้ผัดกินอันนั้นก็จะกินของหวานหลักท้าย
เอาละข้าวเลย
โอ้ล้างข้าว จัดไป เป็นไรแซ่บอยู่บ่ของหวาน
สำหรับผู้บ่มักหวานนะพอดี
ท่านผม
แต่ผู้มักหวานน่ะบ่ปานใด
โอ้ เฮาคันเป็นยางนะเฮาบ่มัก
แต่อิดนี่ก็สิบ่เป็นยางดอกนี่นะมันฮ้อนมัน
ฮะ เออ เฮาเฮ็ดหวานเฮาต้องแยกเนาะบัดสิกินอย่างเอาผสมกัน เฮ็ดให้เป็นยาง มีช่องใหม่มาตั้งช่องพี่น้องพ่อเฒ่ากำลังปวดหัวอยู่กับการเปิดช่องใหม่
เขาคือลูก
ทีมงานก็มาเรื่อยๆเยอะแยะ
ยัง
ที่หลอกกลางเว้น
ไม่ก่อนนะ
กินแล้วกิน
กินแล้วกินอีกจะไปไหวนะทรายโตกันน้อยๆ
ไม่ท้องบ่มีท้องบ่ บ่มีบ่มี
มาดูๆนี่นี่ก็สิ
ที่มาเสือกตาเบิ่งล้านอันนี้ก็ได้
เพิ่มอยู่ดอก
เบิ้งแหละปะลุง
ท้องยังบ่ทันพุ่งนี่บ่เห็นมันมีท้อง
ยังบ่
เขากินหน่อยเดียวนึงจะได้ท้อง
ทันได้กินผู้ชายคือสาวจ้อยก็เลยบ่มีท้อง
เจ้าจ้อยบ่แบ่งให้กินเลย
เอาผู้เดียวเลย
สาวเอื้อย
เจ้าจ้อยเมาผู้เดียว
แต่ยังมีท้องนั่นคุณหนุ่มๆหน้าบ้านคุณ
เดี๋ยวนิ้วตามไป
หลาน
เดี๋ยวนิ้วตามไป
อาจจะก็บ่ปั้นให้นะบ่จักคนของเจ้านะ
ยัง หนุ่มๆคนนะ
ลูกชายจ้ะ
โอ้ยหนุ่มๆคนนะอย่าเว้า
อ้าว
พี่น้องกันเดี๋ยวมัน อยากกินบ่แซ่บ
อ้าว
บ่แน่เนาะ
ก็กินหลับๆเนาะ
บ่แน่เนาะบ่ทันได้กินจักเทื่อ
แม่ อย่าปากพี่น้อง
ตายแล้วบัดนี้
ไม่เฒ่านอนอยู่ใน
ยามาทันพี่น้อง
ไปซีเหมือนซะสะ ซิมน้องหมิบเด้อ
เอาน้องเยี่ยมไปสิบ่ตาเขียวติ
เอาให้ซิมมึงซื่อๆเนาะ
สิไปทำคะแนนได้บ่บัดนี้
เดี๋ยวไอ้น้อยจะคลอง
พี่น้อง
ทำคะแนนมาสั่นว่าสิข้าสิไปวุ่นวายซะจอยอยู่หน้าบ้านพี่น้อง
อืม
เออสิไปวุ่นวายซะจอยบัดนี้
อืม
สิไปแย่งผู้ชายของนาง ไปจัดไปพี่น้อง
ธรรมดาที่ไหนเราก็ได้
เอา
จะได้ต้องอายอด
ไม่ธรรมดาอีกเลยพี่น้อง
ได้ต้องได้ให้สุด
<laughs> จัดไปพี่น้องสิไปแย่งสาวจอยว่าซั่น
ทางด้านบ่สุดนะทางด้านบ่สุดนะก็จะว่าอดแดด
เอาแน่นอนติ ต้องด้านให้สุดบ่
ถ้าจะอยากกินถ้าจะอยากกินโน่
อืม
ให้กินผู้ชายไม่กินโน่
เอา สิไปหากินผู้ชายแล้วบัดนี้
พูดไปหาคุณแม่อำมาลาไปแบกข้าวใส่ข้าว
อืม อืม มันจะกินบ่ มีแต่นม
นี่จะกินสบาย
เยี่ยมบ่แพ้ลาว
เนี่ยมาแผ่เรา ดูยังอ่อนอยู่
สิไปญาติผู้ชายคุณแม่
บอกไปก่อนสิ แม่
บ่ไหวคุณแม่นะจ๊ะ
คุณแม่
อันนี้ยังตัวด้วงอันนี้ยังตัวด้วงอันนั้นเป็นแม่แล้ว
บินได้เลย
แบ่งให้ลูกในเด้อคนหนึงลูกสิมาแบกเข่าซอยก็ว่าไปสิ
บ่หมอนะชอบมันอยู่น้ำบ่แห้งนะบ่
ไปพี่น้อง เจบัววันงัดข้าวปุ้นกับข้าวป้าสิเบิดแล้วพี่น้องคือมาเก่งแท้วะ เรื่องกินไม่ยอมใครนะจ๊ะเอาแกงหัวลึกๆว่าฉันสู้ตายติ เอา
บ่ยอมไผ
สู้อย่างเดียว
เรื่องกินน่ะบ่ต้องยอมไผ
จะกินไปไหวจังใจอันจะกินไปไหวนะไซบ่อ้วนบ่พี่ โพดโพ
ตามสูตรแล้วดูค่ะ
เรื่องกิน บ่พี่น้อง
จะกินไปไหวนะไซ
เฮาน่ะบ่ได้ซื้อ แต่เอื้อยอ้ายเป็นคนซื้อให้เฮากินเฮาก็ต้องกินให้มันหมดมันจังบ่เสียของ
โอ้แน่นอนติ พี่น้องเฮานี่ก็สมมาพาควรเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะมาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
แม่ส่งแม่ตานำเด้อปะ
ไปเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลุง
พบกันคลิปหน้ากับสบายด
บายดี
ี
สองคน
ฝากช่องแม่น้องบีเด้อพี่น้อง
สองคนไปซื้อคือกัน
แม่น้องบีพี่น้อง
ฝากช่องมันสลดจะหน้าเนี่ยเด้อพี่น้อง
ชาวรจนาพี่น้องรจนาคนนั้นลบไปแล้วรจนาขึ้นมาใหม่